เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำเรื่องจนยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชม และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายเพิ่มพลไกรวงศ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ขอแถลงข่าว เกี่ยวกับงานมหกรรมแซ่บซิ่งข้าวใหม่ปลามันของดีนาเชือก เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ได้มีการผ่อนปลน ตามมาตรการโควิด สิบเก้า ทางเทศบาลตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ จึงได้การจึงได้มีการจัดงานดังกล่าวขึ้น โดยมีคณะทำงาน ดังต่อไปนี้ครับ ดอกเตอร์ปานีรัตนธรรม
สวัสดีค่ะ
ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ดอกเตอร์ภูมิเพชร ภวภูตนนท์ ณ มหาสารคาม
สวัสดีครับ
ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ผู้ประสานงานฝ่ายสถานีโทรทัศน์ช่องแปด นายธรรมรัตน์อนนท์ และนายวานิชชินโคตร
สวัสดีครับ
ผู้ประสานงาน ในส่วนราชการ นายเสถียรปฐมมาศ รองปลัดเทศบาลตำบลนาเชือก จัดกิจกรรมบนเวที นายเด่นนาราช รองนายกเทศมนตรี นายมนัสนนทสิงห์ รองนายกเทศมนตรี ตัวแทน ภาคส่วนของสภาเทศบาลตำบลนาเชือก นายจักริด ด่านแก้ว ขั้นตอนรายละเอียดการจัดงาน ดอกเตอร์ภูมิเพชร ภวภูตนนท์ ณ มหาสารคาม ซึ่งจะกล่าวความเป็นมา จะกล่าวต่อไปเชิญครับ
สืบเนื่องจาก เทศบาลตำบลนาเชือกและโรงเรียนเทศบาลนาเชือกได้รับการประสานงานจากตัวแทนคณะทำงานของสถานีโทรทัศน์ช่องแปดว่าจะมีการจัดโรดโชว์ในลักษณะของคอนเสิร์ตโชว์ตัวศิลปินในพื้นที่ เขตโรงเรียน เทศบาลนาเชือกของเรา คณะทีมที่ปรึกษาและคณะทำงานของ เทศบาลตำบลนาเชือกได้มีแนวคิดว่า ภายในวันที่ สิบแปด ช่องแปดได้จัดกิจกรรมโรดโชว์ขึ้นจึงมีการคิดต่อยอด การทำงานเป็นในลักษณะของมหกรรมเทศกาลของประจำปี ประจำอำเภอนาเชือกขึ้นจากวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมของทุกปีนะครับภายใต้ชื่อ มหกรรมแซ่บซิ่งข้าวใหม่ปลามันของดีนาเชือก ซึ่งได้รับความสนใจจากหน่วยงานหลายภาคส่วน รายละเอียดของงานจะเป็นยังไง ลำดับงานจะเป็นยังไง ขอเชิญรับฟังจากท่านดอกเตอร์ปราณีรัตนธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปานีรัตนธรรมนะคะ ขออนุญาตนำเรียนกับท่านผู้ชมว่ากิจไอ้มหกรรมแซ่บซิ่ง ข้าวใหม่ปลามันของดีนาเชือกนั้นเราจะมีอะไรบ้าง เราเอาแรกก่อนนะคะ แซบแซบนี้บอกเลยว่าเรามีผลิตภัณฑ์ในเรื่องของอาหาร ซึ่งเป็นทั้งอาหารท้องถิ่นและอาหารสีภาคเข้ามาอยู่ในงาน ท่านจะได้ชิมชมช็อปในเรื่องของแซบ แล้วซิ่งเรามีอะไร เรามีการแสดงทั้งในด้านศิลปะวัฒนธรรม มีการแสดงทุกภาคส่วนมาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะที่นาเชือกนี้เรามีคนเก่ง ไม่ว่าจะเป็นเดือนเพ็ญอำนวยพรซึ่งเป็นคนนาเชือก ไม่ว่าจะเป็นน้องกฤษณพงศ์นะคะ ซึ่งเป็นคนนาเชือก ดอกเตอร์ จินดา ดอกเตอร์ไข่แดงอาสยามก็เป็นคนนาเชือก เพราะฉะนั้นเราจะโชว์ของดีนาเชือกในเรื่องของซิ่ง ดีดสีตีเป่า ในวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ เดี๋ยวท่านมาชมนะคะว่าเราจะซิ่งในเรื่องอะไรกันบ้าง หลังจากนั้นในเรื่องของข้าวใหม่ปลามัน เรามีผลผลิตทางการเกษตรมากมายที่จะนำมาโชว์ในงาน มีการจัดนิทรรศการออกบูธของสำนักงานเกษตร ซึ่งจะได้โชว์ผลิตภัณฑ์ของทางด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าว เรื่องผลไม้ประจำท้องถิ่น หรือเรื่องของ ผลผลิตทางการเกษตร ในวันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ หลังจากนั้นเราก็จะมีการโชว์ของดีนาเชือก ของดีนาเชือกเรามีอะไรบ้าง ของดีนาเชือกเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ทางด้านลาบด้านส้มวัว ทางด้าน ส้มตำ ทางด้าน กิจกรรมอาหาร ทางด้านผ้าไหม เรามีการจัดประกวดผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ในสองลายคือลายขอเจ้าฟ้าและลายขอขจร หลังจากนั้นเราก็ยังได้มีการนำเสนอผ้าไหมซึ่งเป็นของดีนาเชือกภายใต้การเดินแฟชั่นค่ำคืนแห่งผืนผ้าแพรไหมรวมใจน้องพี่ของดีนาเชือกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้เรายังได้นำเสนอทางด้านสุขภาพ เรานำสิ่งดีๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นมินิมาราธอนนาเชือกมินิมาราธอน การปั่นปันรักของชาวนาเชือกมาส่งเสริมสุขภาพ และที่สำคัญเราได้รับกำลังใจจากพี่น้องอสมซึ่งเป็นด่านหน้าในการป้องกันมาตรการโควิดนะคะ พี่น้องอสมก็จะมาร่วมประกวดแข่งขันในการจัดแอโรบิกอสมในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วเราก็ยังมีการนำเสนอ ความสุขภาพความงามและบุคลิกภาพของคน เรามีการประกวดมิสควีนนาเชือกนะคะ ในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสาม สุดท้ายจะขาดไม่ได้ก็คือเราอยากจะให้พวกท่านได้รู้จักว่าชุมชนชาวอำเภอนาเชือกนั้นผู้สูงวัยสุขภาพดี เราจัดกิจกรรมประกวดผู้สูงวัยสุขภาพดีในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ และท้ายที่สุดพ่อเมืองของเราได้กรุณาเป็นผู้ให้กำลังใจรางวัลทุกประเภทของการจัดการแข่งขันในนิทรรศการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านศิลปะจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จากป่าดูลำพันธ์ หรือจากสำนักงาน เกษตร หรือจากสำนักงานปศุสัตว์นะคะ ในขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โครงการ ยู ทู ที จะได้รับกำลังใจจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคือโล่ประกาศเกียรติคุณและประกาศเกียรติคุณบัตร ทุกรายการ ขอเชิญนะคะ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ พบกับพวกเรามหกรรม แซ่บซิ่ง ข้าวใหม่ปลามันของดีนาเชือก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่จะมาเยี่ยมชมพวกเราค่ะ
ครับสวัสดีครับ เด่นนาราชครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาเชือกครับ ในส่วนของ เทศบาลตำบลนาเชือกนะครับก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณ นะครับ ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ท่านปลัดจังหวัดมหาสารคาม วัฒนธรรมจังหวัด ทางหลวงชนบท จังหวัดมหาสารคาม พาณิชย์จังหวัดมหาสารคามพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นายอำเภอนาเชือก ท้องถิ่นอำเภอนาเชือก พัฒนาการอำเภอนาเชือก ปศุสัตว์อำเภอนาเชือก เกษตรอำเภอนาเชือก โรงพยาบาลอำเภอนาเชือก สาธารณสุขอำเภอนาเชือก สถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเชือก โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ โรงเรียน ปพานพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก โรงเรียนหนองโพวิทยาคม ชมรม จักรยานเสือลำพันธ์ชมรมไก่ชนอำเภอนาเชือก ชมรมผู้สูงอายุ ชมรมผู้ประกอบการเขียงเนื้อ ชมรมคาร์บอยอำเภอนาเชือก บริษัทห้างร้าน ตลอดจนพี่น้องประชาชนผู้ให้การสนับสนุน เป็นอย่างดียิ่ง ต้องขอกล่าวขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายธรรมรัตน์อานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลนาเชือก ในนามเป็นผู้ประสานงาน ในหน่วยงานระหว่างโรงเรียนเทศบาลตำบลนาเชือก และก็สถานีโทรทัศน์ช่องแปด ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด ได้มาทำกิจกรรม ที่โรงเรียนเทศบาลนาเชือกแห่งนี้ ในส่วนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะมีการจัดเวทีคอนเสิร์ต ของศิลปินจากอาสยาม มาร่วม จัดกิจกรรมที่โรงเรียนเทศบาลนาเชือก ซึ่งเป็นสถานที่ใช้จัดงาน นะครับ ซึ่งทางโรงเรียนได้ประสานกับทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดในการ จัดมาตรการป้องกันควบคุม โรคระบาดโควิด ซึ่งมีมาตรการที่ครอบคลุมที่สามารถที่จะ นำผู้ชมเข้ามาชมและทำกิจกรรมได้ หนึ่งพัน คน ทางโรงเรียนเทศบาลนาเชือกต้องขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดที่เล็งเห็นความสำคัญ นะใช้พื้นที่ของโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และในการจัดกิจกรรมในวันที่ สิบแปด จะมีอยู่สองช่วง ช่วงแรกจะเป็นช่วงจัดกิจกรรมที่หน้า โรงเรียนเทศบาลนาเชือก ซึ่งเป็นมหกรรมแซ่บซิ่ง เพิ่มเติมและเป็นการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตของทางช่องแปดอีกใน ส่วนหนึ่งที่สนามโรงเรียนเทศบาลนาเชือกแห่งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมคุณครูวานิชชินโคตรครับ ในงานนี้เราก็ยังมีกิจกรรมดีๆนะครับในส่วนของการประกวดนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นดนตรีพื้นบ้าน ดีดสีตีเป่า โหวดพิณแคนซอนะครับแล้วก็ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์อนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยนะครับผม แล้วก็ยังมีการประกวดดนตรีโฟกซองนะครับของประชาชนทั่วไปก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับมาร่วมโชว์ร่วมแข่งขันกันมากๆนะครับเพื่อสีสัน ของบ้านเราครับขอบคุณครับผม
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ผมนายจักริด จาดแก้ว ในนามของตัวแทนสภา รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับงานในครั้งนี้ ในงานมหกรรมแซ่บซิ่งของดี เมืองนาเชือกนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ มาร่วมให้กำลังใจ ในแต่ละบูธในแต่ละกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูธกิจกรรมปูแป้งพาโชคนะครับ ก็มาร่วมสนับสนุนให้กำลังใจ กับงานในครั้งนี้นะครับ ในนามของตัวแทนของสภาก็ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานแล้วพบกันในงานนะครับผมขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับเรียนเชิญมาเที่ยวที่นาเชือกครับ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็อย่าลืมนะครับ อนอกจากจะมาเที่ยวตรงนี้แล้วสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอนาเชือกนั้นยังมีปูแป้งอยู่ป่าดูลำพันธ์ซึ่งเป็นปูสีสวยมีแห่งเดียวในโลกนะครับแล้วก็มีชลประทานกำลังจะปรับภูมิทัศน์ให้เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับชลประทานที่เป็นขนาดใหญ่ของภาคอีสานนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเชิญนะครับที่นาเชือกครับเชิญครับ
เราทุกคนขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานมหกรรมแซ่บซิ่งข้าวใหม่ปลามันของดีนาเชือกด้วยกันนะครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องมาเอาบุญมาเที่ยวงานบ้านเฮากันหลายๆเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เจอกันครับต้องเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญฮีตสิบสองและของสิบสี่